ดวงราศีมีนในช่วงครึ่งปีหลัง ด้วยอิทธิพลของไพ่สีนม ส่งผลให้การงานของคุณมีเกณฑ์ขยับขยายและเติบโต แต่คุณอาจจะต้องแลกมันมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยค่ะ ช่วงนี้เราต้องเคลียร์ทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ก็ถือว่าผลสำเร็จสวยงามนะคะ เพราะผู้หลักผู้ใหญ่เขาเล็งเห็นถึงความขยันของเรา จึงทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าเพิ่มเงินเดือนได้ค่ะ ธุรกิจส่วนตัวให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวาร เพราะมีเกณฑ์ที่ลูกน้องบริวารของคุณจะลาออกจากงานแบบปุบปับกระทันหันเช่นกัน การเงินคุณมีเกณฑ์ที่จะเก็บเงินเก็บทองได้ค่ะ มีเกณฑ์ซื้อบ้านหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ บอกเลยนะคะว่าคุณมีโชคลาภก้อนโตแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ เพราะหลังจากที่คุณได้โชคลาภนั้นแล้ว คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาสุขภาพของตัวเราค่ะ ความรักของคุณคนโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนื้อคู่ค่ะ แต่เนื้อคู่ของคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยโรแมนติก แต่เขาก็เป็นคนดีมากๆนะคะ ดังนั้นเราอาจจะต้องลุย ต้องพูดต้องคุยก่อน เพื่อที่ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น คนมีคู่ ความรักดีไม่มีมือที่สาม แต่เนื่องจากว่าคนรักของเราเนี่ย ตอนนี้เหมือนเขาคิดหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือการเงิน เราควรปล่อยวางนะคะ แล้วก็พากันไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ความรักของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ สุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือดนะคะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความดันค่ะ และอีกเรื่องคืออาการนิ้วล็อกนิ้วชา เสริมดวง เติมน้ำมันตะเกียง ถวายหลอดไฟ หรืออาจจะทำบุญเกี่ยวกับคนพิการทางสายตาได้ค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องขอพรพระแม่อุมาหรือพระแม่กาลีนะคะ สิ่งที่ต้องระวัง ควรงดการเดินทางช่วงเวลากลางคืนนะคะ เพราะช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ เพราะดวงชะตาของคุณมีเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งที่มองไม่เห็นคอยติดตามอยู่ค่ะ
สายมูต้องมี วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน MThai ออกแบบโดยศิลปินนักวาดชั้นนำ และเข้าพิธีเสริมมงคล เพิ่มพลังบวกให้กับคุณ โหลดเลยวันนี้ที่แอปพลิเคชัน MThai